And if the world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me, do you care now? I know you like to ride round and roll one. She like to whip and act like she on one. She throws a fit like goddamn, I'm so done. You so exhausting, I feel like I'm oh my God, I get
สวัสดีครับ มาพบกับรายการคำถามยอดฮิตอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะเอารถยอดนิยม เรียกว่าเป็น PPV ยอดนิยมนะครับของแบรนด์ดังนะครับ2รุ่นนะครับมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ เพราะเนื่องจากมีคำถามมาเยอะเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะสองรุ่นนี้เนี่ยจริง ๆ เราดูเหมือนจะเหมือนกันหมดแทบจะทุกอย่างเลยนะทั้งภายนอกทั้งภายในนะครับแต่ 2 ตัวนี้เนี่ยมันต่างกันที่ไหนต่างกันที่เครื่องยนต์ครับ MU-X เนี่ยเป็นแบรนด์ยอดนิยมนะครับของ Isuzu นะครับเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากของ Isuzu นะครับมีอยู่ 2 เครื่องยนต์หลักที่เขาใช้ในตระกูล MU-X และตัวนี้เป็น MU-X รุ่นที่เรียกว่า Minor Change แล้วนะครับปี 2017 ขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นว่าทรวดทรงองค์เอวเขาจะมีเปลี่ยนนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2013 แล้วนะอายุก็พอสมควรอยู่นี่เป็นช่วงกลางอายุที่เขามี Minor Change มาและ 2 คันนี้เนี่ยก็เป็น 2 คันที่ได้รับเครื่องยนต์ใหม่มาด้วยนะครับแต่ก่อนนี้เขาจะทำตลาดเนี่ยก็มี 2 เครื่องยนต์เก่าอยู่นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะครับกับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับดีเซลเทอร์โบนะแต่ตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วเราก็มีเครื่องยนต์ใหม่ คันสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับ Blue Power นะเทอร์โบอันนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่เลย ส่วนคันสีเงินเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่เหมือนกันนะแต่เป็นเครื่อง 3,000 Blue Power นะก็คือเขาเน้นเรื่องการประหยัดน้ำมันด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นเครื่องที่พัฒนาขึ้นมาใหม่จากพื้นฐานของ 4JJ นั่นแหละแต่ตัวนี้เป็นเครื่องรหัสใหม่เลยเป็นรหัส RZ นะครับ 1,900 ซีซีนะ Blue Power Turbo นะครับก็เรียกว่า 2 คันนี้ มีคำถามมาเยอะถามมาว่าแล้ว2คันนี้เวลาจะซื้อเนี่ยรุ่นไหนมันดีกว่ากันจริงๆแล้วออกห้างเนี่ยราคาเชื่อไหมครับห่างกันอยู่แค่ 45,000 บาทแค่นั้นเองนะเพราะตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อปนะของ 1,900 1,900 เรียกว่า 1,900 DA DVD นะกับตัวนั้นก็คือ 3,000 DA DVD เหมือนกัน 2 รุ่นนี้ออกห้างป้ายแดงห่างกันแค่ 45,000 แค่นั้นเองแล้วคันไหนจะดีกว่าวันนี้เรามาเฉลยกันนะครับเอาเรามาเริ่มต้นด้วยเครื่องรหัสใหม่ก่อนดีกว่านะรหัสใหม่เนี่ยเดิมทีเนี่ยมันใช้เครื่อง 2,500 นะครับตัว 2,500 เนี่ยรหัส 4JK นะแรงม้าเนี่ยอยู่ประมาณ 136 ม้าละตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นเครื่อง 1,900 ที่เล็กลงมันจะดีกว่าเครื่อง 2,500 ได้ยังไงเพราะเครื่อง 2,500 เขาใช้มานานแล้วนะตัวนี้เนี่ยแรงม้าสูงกว่านะครับด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ Isuzu เนี่ยใส่เข้าไปให้ตัวนี้ทำให้แรงม้าเนี่ยขยับขึ้นมาเป็น 150 ม้าเลยนะจากเดิม 136 ม้าจากเครื่อง 2,500 เนี่ยก็ถือว่าแรงม้าขยับขึ้นนะแรงบิดล่ะแรงบิดก็ขยับขึ้นนะจากเดิม 320 นิวตันเป็นตัวนี้มาถึง 350 นิวตันเลยก็ถือว่าจริงๆเนี่ยพัฒนาขึ้นมาใหม่เครื่องเล็กลงก็จริงประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะแต่อัตราเร่งดีขึ้นนะครับตัวนี้เลยเป็นตัวที่เรียกว่าตอนแรกมีคำถามอยู่เยอะมากเลยว่ารถมันจะดีกว่าตัวเก่าไหมปรากฏว่า หลังจากรีวิวกันไปเยอะแยะเยอะแยะหรือผู้ใช้งานใช้กันไปจริงๆเนี่ยเขาบอกเครื่อง 1,900 นี่โอเคเลยกับ body ใหญ่ขนาดนี้เราต้องมองว่า body เขาใหญ่มากนะ MU-X เนี่ยเป็น PPV ไซส์ใหญ่เลย 1,900 ก็เอาอยู่นะเพราะว่าหลังจากที่มีการทดสอบกันหลายๆสำนักแล้วเนี่ยรวมถึงเราเองด้วยเราซื้อรถคันนี้เข้ามาให้กับลูกค้าเนี่ยเราก็จะบอกเหมือนกันว่าไอ้ตัวนี้มันจุดเด่นของมันเนี่ยคือประหยัดน้ำมันนะครับด้วยเทคโนโลยีใหม่จริงอัตราเร่งอ่ะถามว่าเป็นยังไงบ้างอัตราเร่งเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยตีนต้นไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับโอเคตามสไตล์ MU-X เนี่ยเขาจะเป็นรถที่เรียกว่าขับแบบสบายสบายชิลๆช่วงล่างนุ่มๆอยู่แล้วถ้าใช้งานในเมืองผมถือว่าโอเคเลยนะครับโอเคเลยไปดู 3,000 ดีกว่าเรามาคุยเรื่องเครื่องกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูข้างใน 3,000 เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์รหัส 4JJ นะ 4JJ เนี่ยใช้มานานแล้วต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ปี 2013 ที่เปิดตัว MU-X มาเนี่ยก็ใช้รหัสตัว 4JJ เนี่ยแหละรหัส 4JJ เนี่ยก็มีแรงม้าถึง 177 ม้านะแล้วก็มีแรงบิดถึง 380 นิวตันนะถ้าถามว่าแรงม้าเยอะกว่าตัวเครื่องรหัส 1,900 ไหมก็เยอะกว่าอยู่แล้วเพราะเครื่อง CC เขาใหญ่กว่าแล้วก็เป็น Blue Power เหมือนกันนะแรงบิดก็เยอะกว่าเรียกว่าเยอะกว่าอยู่ประมาณ 20 กว่า 30 ม้าแล้วก็แรงบิดก็เยอะกว่าประมาณ 30 นิวตันด้วยเหมือนกันแน่นอนอัตราเร่งถามว่าดีกว่าไหมกับ body ใหญ่ๆอย่างเงี้ยต้องบอกได้เลยว่ามันก็ดีกว่าแน่นอนล่ะเพราะว่าเหมาะสำหรับการวิ่งทางไกลเอาพูดง่ายๆเลยถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยผมว่า2คันนี้สูสีกันเผลอๆคันนี้จะกินน้ำมันมากกว่าเพราะด้วย CC เขาใหญ่กว่านะแต่ว่ามันอยู่ที่ประโยชน์การใช้งานแหละนะวัตถุประสงค์การใช้งานถ้าวัตถุประสงค์การใช้งานคือวิ่งนอกเมืองเยอะผมว่าคันนี้สุดท้ายถ้าวิ่งไกลๆเนี่ยประหยัดนะครับเพราะว่ามันใช้รอบที่ต่ำกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าตัวนี้ 1,900 นะเพราะเครื่องยนต์เขาเล็กกว่ามันก็ต้องออกแรงเยอะกว่าแหละพูดง่ายๆต่อให้มีเทคโนโลยีเทอร์โบเพราะ2คันนี้เป็นเทอร์โบเหมือนกันด้วยนะครับการขับขี่เนี่ยผมบอกได้เลยว่า 3,000 1,900 เนี่ยสไตล์ MU-X นุ่มนวลสบายๆและด้วยเกียร์ที่เขาใช้เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับก็ใช้มานานแล้วพอสมควรเหมือนกันนะออกตัวเนี่ยไม่ต้องไปเทียบกับพวกเจ้าตลาดอย่าง Fortuner เขาพวกนั้นเขาจะออกตัวแบบดีวืดปัดวืดปัดนะตัวนี้จะบอกนุ่มสบายเรื่อยๆชิลๆแต่พอรอบมันได้เนี่ยมันไปของมันเองเลย2คันนี้ character จะคล้ายกันต่างกันแค่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะโดยเฉพาะตัวนี้เป็น 1.9 DA DVD ตัวนี้เป็น 3.0 DA DVD ขับเคลื่อน 2 ล้อเหมือนกันทั้งคู่นะครับมาดูตอนตัวที่เขา minor change กันเขามีอะไรบ้างนะ minor change เนี่ยก็เราจะเห็นเลยนะไฟหน้าเป็น LED daytime running light สวยงามนะครับ projector headlight นะอันนี้มาตรฐานทั่วไปของรถ PPV หรูต้องมีหมดนะแล้ว2คันนี้อย่างที่ผมบอกว่ารถเนี่ยออกแนวนุ่มนวลเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่ครับแม็กกับยางเขาใช้ 18 นิ้วแค่นั้นเองนะแสดงว่าอะไรไม่มีกระด้างแน่นอนนะด้วยรถไซส์นี้โช้คอัพเขาก็เซ็ตมาแบบนุ่มนวลนะครับยางก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปแต่ดูหล่อนะแม็กตัวนี้เป็นแม็กลายใหม่ด้วยนะครับที่ minor change ดูสวยงามนะครับแล้วก็มาจบที่ไฟท้ายเนี่ยเรียกว่าเป็นทรงใหม่นะเขาจะทำเป็นเหมือนลูกศรหน่อยนะตัวนี้ก็จะเป็นตัว minor change จะเป็นทรงแบบนี้เหมือนกันเลยนะผมจะบอกเลยทั้งลายล้อแม็กทั้งลายเครื่อง 3,000 เหมือนกันเดะเลยถ้าดูจากข้างนอกเนี่ยผมบอกให้เลยดูไม่ออกเนี่ยเรามาดูได้เลยนะครับไม่มีโลโก้อะไรที่บอกเลยว่าเครื่องตัวนี้เครื่อง 3,000 ไม่มีโลโก้อะไรที่บอกเลยเครื่องตัวนี้เครื่อง 1,900 ดูข้างนอกเหมือนกันเดะเอางี้แล้วกันนะแต่ว่าที่จะต่างกันก็คือว่าเครื่องยนต์แค่นั้นเองนะล้อแม็กอะไรเหมือนกันหมดนะ เรามาดูข้างในกันนะครับ ตัวนี้เป็น Keyless Entry เหมือนกันนะ เป็นกุญแจแบบ Smart Key นะ แล้วก็มี Keyless Entry ล็อกเปิดล็อกตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยตัวนี้พอ Minor Change แล้วจะออกแนวหรูหราเลย เบาะภายในเนี่ยจะดูหรูหราขึ้นนะ มี Stitching มากขึ้นนะครับ มีลวดลายมากขึ้นนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีการเล่นเนี่ยคอนโซลเขาจะไม่ใช่ทำแบบเหมือนสมัยก่อนเป็นพลาสติกล้วนๆทั้งชิ้น มีหุ้มหนังขึ้นมาหน่อย ตกแต่งหนังหุ้มด้วยที่คอนโซลด้านหน้าด้านนู้นด้วยนะ เรียกว่า detailing เนี่ยเขาดีขึ้นนะ แล้วก็จะมีลายไม้แทรกเข้ามานะครับ มี trim ลายไม้แทรกเข้ามา มีโลโก้ MU-X อันนี้จะดูเลยว่าอ๋อ นี่เป็นตัวใหม่นะเนี่ย แล้วก็จอตัวนี้ได้จอใหม่นะ ตัวนี้จะเป็นจอประมาณ 8 นิ้วนะครับ จอใหม่เลยใหญ่ขึ้นด้วย หัวเกียร์ก็จะเป็นลายไม้นะ ตัวนี้ minor change ทั้งทีแต่จริงๆก็ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนแค่ตัวจอนะ แต่ว่าตัวแอร์เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนยังเป็นแอร์แบบ one zone อยู่เหมือนเดิมนะครับดิจิตอลก็จริงแต่ one zone นะ แล้วก็ข้างใน trim ก็จะมีเล่นลูกเล่นของพวกก็เรียกโครเมียมเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะทำให้ดูต้องบอกว่าหรูหราขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยเป็นจุดขายของ mu-X เมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าตลาดเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเขาจัดเต็มมาให้นะ ไม่ว่าเครื่อง1,900เครื่อง 3,000 มีจอ DVD แยกมาให้ด้วยนะ อันนี้สามารถเล่น DVD player หรือสำหรับผู้นั่งหลังสามารถแยกดูได้ด้วย แล้วก็มีปุ่มแอร์อะไรเนี่ย ตัวนี้สามารถปรับได้จากตัวนี้ด้วยนะครับ จากห้องโดยสารด้านหลังก็เป็นแอร์ยาวถึงแถวที่ 3 เลย อันนี้ผมว่าจัดเต็มมานะ สบายแล้วก็เนี่ยที่เท้าแขนอย่างที่ผมบอกว่าแม่มันสะดวกสบาย แล้วก็ค่อนข้างหรูหรานะ บอกได้เลย MU-X นี่ออกแนวหรูหรา เราดูสังเกตจาก trim หนังที่เขาเล่นนะ จะมีลวดลายสวยงามนะครับ แล้วก็ลายไม้ตัดกับ piano black สวยแหละ พูดง่ายๆพอ minor change ออกมาแล้วถือว่าโอเคมากนะครับ หล่อขึ้นเยอะ ห้องโดยสารด้านหลังก็เหลือเฟือนะครับ ตัวนี้ยังเป็นอัตโนมืออยู่นะ แต่ว่าไม่หนักโช้คอัพเขาดีมากนะครับ เบาสบายนะครับ แล้วก็เวลาพับเบาะก็สะดวกสบายง่ายมากเลยเนี่ยดู นี่ง่ายๆเลยนะ พื้นที่แบนเรียบนะครับ เป็นห้องโดยสารแล้วก็มีช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆอยู่นี่ด้วย ถือว่าโอเคนะเนี่ยมีซ็อกเก็ตมีที่คล้องมีซ็อกเก็ตอะไรให้เรียบร้อยนะฮะตัวนี้เป็น power outlet ให้ด้วยนะฮะถือว่าโอเคโดยรวมเนี่ยคือเอาไป camping เอาไปอะไรได้สบายนะรถถือว่าดีเลยแหละนะแล้วก็ที่สำคัญคือราคาเขาไม่แพง อันนี้บอกให้เลยว่า MU-X เนี่ยเวลาเป็นมือ2เนี่ยมันดีตรงที่ว่าราคาไม่แพง ส่วนเครื่อง 3,000 เนี่ยจะบอกให้เลยนะ ภายนอกเหมือนกันเดะภายในไม่ต้องพูดเลยเหมือนกันเดะเหมือนกันเดี๋ยวผมให้ดูนะเข้าทางนี้ง่ายกว่านะครับ <laughs> นี่ภายในก็หยอกโทนสีครีมเหมือนกันเลยนะ เมื่อกี้เราดูนะ สีครีมมีโทนลายไม้แล้วก็มี trim ต่างๆเนี่ยเอามาดูหรูหราเหมือนกันเดะเลย แล้วก็ ด้านหลังเหมือนกันนะ เราดูภายในก็กว้างขวางนะ ออปชั่นด้านบนเพดานเหมือนกันเดะเรียกได้ว่าจะบอกว่าถ้าดูแล้วเนี่ยทั้งภายนอกทั้งภายในมันจะต่างจากรุ่นยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาจะมีจุดต่างให้เห็น แต่สำหรับ MU-X เนี่ย1,900กับ 3,000 เหมือนกันเดะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกได้เลยว่าจุดต่างอยู่ที่ท่านเลือกอย่างเดียวนะครับ ก็คือเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์เนี่ยนะครับถ้าท่านเลือกเครื่องยนต์ 1,900 เนี่ยผมแนะนำเลยเหมาะกับใช้ในเมืองนะถ้าท่านแบบว่ารู้ไลฟ์สไตล์ของท่านเองอยู่แล้วว่าใช้ในเมืองบ่อยมากกว่าไปออกต่างจังหวัดขับทางไกลๆนะ 1,900 พอเพียงเลยเหลือเฟือออปชั่นมันเหมือนกันหมดอยู่แล้วนะ ส่วนเครื่อง 3,000 เนี่ยนะถ้าเราดูเนี่ยฝาครอบเรียกว่ารุ่นเดิมอยู่แต่ว่าเขาก็ยังมีโลโก้ DDI Blue Power ให้เห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเครื่องที่พัฒนาขึ้นมาจาก 4JJ เดิมแหละแต่ว่าเหมาะสำหรับอะไรครับตัวนี้ผมว่าทางไกลประหยัดนะทางไกลเนี่ยผมว่าจริงๆถ้าขับกันแบบยาวๆรอบได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยรถมันลอยตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวนี้ประหยัดน้ำมันกว่านะครับอันนี้อยู่ที่ท่านเลือกแล้วกันเพราะแรงบิดเขาก็เยอะกว่าแรงม้าเขาก็เยอะกว่านะครับถ้าถามผมนะอยู่ที่ท่านเองเลยเพราะราคาเนี่ยใกล้เคียงกันมากเหมือนกันราคาคันนี้นะครับตัวนี้ปี 2017 ทั้งคู่เลยนะคันนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา 849,000 บาทนะครับส่วนคันนี้แพงขึ้นมานิดนึงนะ 879,000 บาทป้ายแดงเขาต่างกันอยู่ 45,000 แต่ตัวนี้พอมาเป็นยูสนะต่างกันอยู่ประมาณ 30,000 นะครับซึ่ง MU-X ทั้ง 2 คันนี้นะครับถูกกว่าป้ายแดงถึง 500,000 บาทเลยนะครับก็เรียกว่าถ้าลูกค้าเครดิตดีนะก็สามารถจัดเต็มได้เลยทั้งคู่เลยนะครับบอกได้เลยจัดเต็มได้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็โปรโมชั่นเดือนนี้นะสำหรับ PPV ทุกรุ่นรวมถึง MU-X ด้วยนะครับเราก็มีแถม warranty ของ Fixman ให้นะครับ2ปี 20,000 โลให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ออกรถ PPV ของเราในเดือนมกราคมนี้นะครับก็รถใช้แล้วคุณภาพนะครับโดยเฉพาะ PPV เนี่ยยังมีอยู่เยอะแยะเลยนะครับที่ Exclusive Motor ถ้านึกถึงรถใช้แล้วคุณภาพก็เข้ามาดูที่ Exclusive Motor ของเราได้เลยนะครับนึกถึงรถใช้แล้วคุณภาพนึกถึง Exclusive Motor ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
Been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now. Tell me, do you care now? World starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now. Tell me, do you care now?